เรียนคณะกรรมการทุกท่านครับผม นายทักพลพิมพา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านหนองม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับเรื่องที่จะนำมาประเมินก็คือจะเป็นเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและขนาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านหนองม่วง ตั้งอยู่ที่ตำบลเนินยาง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ทำการเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 97 คน ครู 12 คน ผู้ปกครองประกอบอาชีพเกษตรกรและรับจ้าง สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจสำหรับผมในครั้งนี้ก็คือ 1 ครับ สืบเนื่องมาจากโควิดนะครับ 2 ปีที่แล้วมีโควิดนะครับทำให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเรานะครับ มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนอยู่ 2 รูปแบบ 1 on hand มีใบงานสืบให้เด็กมารับและไปทำที่บ้าน 2 ครับ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ในลักษณะของแอปพลิเคชัน เช่น Line Messenger Google Meet ซึ่งทำให้เป็นปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเด็กต้องได้ทดลองและก็ปฏิบัตินะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ของการเรียนของนักเรียนนะครับต่ำลงนะครับ ปัญหาที่2นะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือ ย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ตัวผมเองได้บรรจุเป็นครูใหม่ๆนะครับ ก็จะติดกับยังทำการเรียนการสอนแบบสมัยเก่าอยู่นะครับ ก็คือจะจดบนกระดาษนะครับ แล้วก็ให้เด็กเขียนตาม ผลปรากฏว่าเด็กไม่ชอบนะครับ มีอาการง่วงนอนนะครับ เด็กเบื่อ เด็กไม่สนใจในสิ่งที่คุณครูสอนนะครับ ผมก็มองย้อนกลับไปว่าในการสอนแบบนั้น ถือว่าเป็นการสอนที่ล้าสมัย ครูสมัยเก่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วใช้กันนะครับ เลยเกิดแรงบันดาลใจนะครับ ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบใหม่นะครับ โดยตัวกับผมเองนะครับ ได้คิดค้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ โดยใช้รูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับ ก็คือเน้นผู้เรียนปฏิบัตินะครับ ให้เด็กมีส่วนร่วม เด็กลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เน้นกระบวนการกลุ่มนะครับ โดยตัวผมเองนะครับ จะใช้เรื่องที่จะสอนก็คือเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและก็ขนานนะครับ โดยจะมีบทเรียนสำเร็จรูปนะครับ ให้เด็กได้ ศึกษานะครับ จากนั้น ตัวผมเองก็จะมีชุดการทดลองนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นเด็กออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มละ 3 คนนะครับ โดยให้เด็กนะครับ ฝึกการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและขนาน โดยตัวคุณครูเองหรือตัวผมเองนะครับ เป็นผู้ชี้นำชี้แนะนะครับ โดยจะไม่ยัดความรู้ให้กับเด็ก แต่จะให้เด็กเรียนรู้ และหาค้นคว้าหาคำตอบ หาความรู้ได้เองนะครับ โดยขั้นตอนของผมก็คือให้เด็กต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ แล้วพอเด็กต่อเสร็จแล้วปุ๊บ ผมจะให้เด็ก ถอดหลอดไฟฟ้าออก1หลอดนะครับ เด็กก็จะเกิดการสังเกตว่า เอ๊ะทำไมถอดออกหนึ่งหลอด หลอดที่เหลือดับหมดนะเด็กก็จะเข้าใจว่า ถ้าเป็นขั้นตอนอย่างนี้หรือเป็นวิธีการอย่างนี้ จะเป็นการต่อแบบวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ2ครับ ผมจะให้ต่อแบบ ขนานนะครับ และผมจะถามเด็กว่า ลองถอด หลอดไฟฟ้าหลอดใดหลอดหนึ่งออกซิ เด็กก็จะสังเกตว่าหลอดที่เหลือยังสว่างอยู่ เขาก็จะเข้าใจว่า เขาก็จะเปรียบเทียบและเข้าใจว่าการต่อสองแบบนี้นะครับ จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เด็กยังสามารถเขียนแผนภาพหรือสัญลักษณ์ของวงจรไฟฟ้า นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สัญลักษณ์ของหลอดไฟนะครับ เด็กสามารถเขียนได้และบอกได้ว่าสัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟ หรือจะเป็นสัญลักษณ์ของสายไฟนะครับ ทำให้เด็ก เกิดการเรียนรู้นะครับ เวลาผมมอง ดูเด็กได้ทดลองนะครับ เด็กมีความสุข เด็กให้ความสนใจ นะครับ เด็กมีการ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนข้างๆนะครับ เด็กมีรู้จักแบ่งหน้าที่กัน คนนี้เป็นหัวหน้า นะครับ คนนี้เป็นผู้จดบันทึกคนนี้เป็นผู้นำเสนอนะครับ เด็กได้เรียนรู้แบบมีความสุข นะครับ ฝึกการนำเสนอฝึกกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็มีนักเรียนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งมาคุณครูคุณครูครับนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ การเรียนการสอนแบบนี้นะไม่น่าเบื่อนะครับ ในฐานะ ตัวคุณครูผู้สอนเองนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ สำหรับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ ขอขอบคุณครับ